เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับผมจะมาทำการสอนการวางเออร์วินนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีบางช่องที่เขาสอนไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนมาถามผมอยู่นะครับว่าเอ้ยวางเออร์วินยังไงครับวางสี่ตัวยังไงอะไรประมาณนี้ buff เออร์วินมัน buff ยังไงนะครับก็เผื่อมือใหม่ยังไม่รู้กันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการวางเออร์วินแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักหลักการหรือว่าวิธีการในการใช้เออร์วินนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใน map เลยครับวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับรับกดเพชร All Star Tower Defense Rate แปดและยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass อี เอ็กซ์ พี และอื่นๆ rate แปดใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับเพื่อแอดมินจะมีการลดราคาให้ด้วยนะ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกเลยกิ๊ก สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมขอแนะนำร้าน Bunny Buck นะครับมีบริการเติม Robux rate ห้าถึง แปดจุดห้า นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom เกมเจ็ดบาป Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะวางเออร์วินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะโอเคผมจะสอนแบบทั้งสองแบบเลยนะทุกคนคือหลักการเริ่มต้นของเออร์วินแล้วก็วิธีการวาง buff แบบ buff บนนะครับเออแต่ว่าขอวางตัวแป๊บนะครับสำหรับใครที่รู้แบบว่าเบื้องต้นแล้วก็ฟังกันไปก่อนนะครับเผื่อแบบว่ามือใหม่ยังไม่รู้นะทุกคนโอเคฝั่งนี้ก็อ่ะอันนี้ buff อาจจะทับกันไม่เป็นไรนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าเออร์วินเนี่ยคือมันจะทำการบวก damage ให้เพื่อนได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือยังไงนั่นก็คือ damage ของเพื่อนแบบเริ่มต้นนะครับสมมติว่าผมจะอัพ buff ให้มีฮอกใช่ไหมอ่าสมมติ damage มีฮอกเนี่ยมันอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับซึ่งเวลาที่เออร์วิน buff นะครับสูงสุดเนี่ยมีฮอกจะ damage ของตัวเองเนี่ยนะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ตกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะบวกมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับอ่า หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็บวกกับตรงนี้ก็เป็นแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย นิดๆนะครับอะไรประมาณเนี้ยเอออ่าแล้ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มาจากไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากนี่แหละ damage เริ่มต้นของเออร์วินนะครับอ่าก็คือยิ่งเออร์วิน damage เยอะเนี่ยมีฮอกก็ยิ่ง damage เยอะไปด้วยนะครับทุกคนโอเคแล้ววิธีการทำให้เออร์วิน damage เยอะนั่นก็คือการ buff ให้กับตัวเออร์วินเองครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอลอง buff แบบว่า buff หนึ่งเลย buff แบบยังไม่ได้ส่งนะครับเอา stat พื้นฐานของเออร์วินนะครับ stat แปดสิบเก้านะครับ buff ให้มีฮอกดูว่ามีฮอกจะ damage เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับจากหกร้อยห้าสิบโอเค buff เลยปุ๊บนี่ฮะอันนี้คือ buff จากแปดสิบเก้านะครับมีฮอกก็จะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะขึ้นมาเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงร้อยนะแล้วก็นี่ครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเออร์วินตัวที่ได้รับ buff กับตัวที่ buff ครับ damage จะต่างกันนะตอนนี้ดูดิ อ่าตัวที่เป็นตัว buff นะครับ damage อยู่ที่แปดสิบหกเอ้ยแปดสิบเก้านะครับแล้วก็ตัวที่ได้ buff นะเนี่ย damage ก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเมื่อกี้นะครับโอเคตอนนี้ buff หมด อ่ามันก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวดูนะคือผมจะเริ่มต้นจากการ buff damage แปดสิบเก้านะครับ damage แปดสิบเก้า buff มาปุ๊บนะครับแล้วก็มาต่อตรงนี้ครับนี่เห็นไหมพอตัวนี้เป็น damage หนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับเราก็จะต่อ damage หนึ่งร้อยหกสิบเก้าส่งมาให้ตัวนี้ครับทุกคนดูนะป้าบนี่จาก damage หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับมาถึงตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ก็จะ damage สองร้อยสี่สิบครับทุกคนเห็นปะอ่าพอตัวนี้ damage สองร้อยสี่สิบครับก็แสดงว่า damage พื้นฐานที่จะ buff ให้เพื่อนให้มีฮอกอะไรเงี้ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับโอเคพอผมกด buff ให้มีฮอกรอบนี้จาก damage สองร้อยสี่สิบปึ๊บนี่รอบที่แล้วนะครับมีฮอก damage หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้มีฮอกจะ damage เท่าไหร่มาดูปึ๊บนี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็เพิ่มขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากอ่าหกร้อยห้าสิบสามนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลยนะครับคือเพื่อนเนี่ยจะไม่มีทาง damage เกินนี้แน่นอนนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมลองวางหนวดดำอีกสักตัวก็ได้อ่ะนี่ เดี๋ยวดูนะฮะ damage หนวดดำซึ่งให้ผมเดาตอนนี้นะบวกมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะตกประมาณอ่าตกประมาณ สี่พัน เศษๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเดาถูกหรือเปล่านะว่าหนวดดำจะ damage สี่พัน เศษๆนะครับนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับเอาจริงๆนะผมไม่เคยดูเลยผมไม่เคยดู damage หนวดดำตอนอยู่ใน buff เลยนะครับนี่ก็บวกขึ้นมาเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนโอเคอ่ะเริ่มต้นนะครับเราน่าจะเข้าใจหลักการเบื้องต้นของการใช้เออร์วินแล้วนะครับว่าเออร์วินเนี่ยยิ่งตัวที่ส่ง buff ไปให้เพื่อนเนี่ย damage นะครับเริ่มต้นของมันเนี่ยเยอะเท่าไหร่เพื่อนก็จะบวก damage เพิ่มเท่านั้นแต่จะตันที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนโอเคแล้วทีเนี้ยมันจะมาดูกันที่หลักการของ buff วนฮะหลักการของ buff วนเมื่อเราเข้าใจหลักการเริ่มต้นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยยากเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่ครับ buff วนก็คือประมาณนี้ครับอ่าผมจะเริ่มต้นโดยการ buff ตัวนี้ปึ๊บอ่าพอ buff ตัวนี้เสร็จครับผมก็ได้ damage ตรงนี้มาใช่ไหมอ่าได้ damage หนึ่งร้อยหกสิบมาผมก็จะ buff กลับมาปึ๊บนี่ฮะตัวนี้ก็จะได้ buff เห็นปะพอ buff กลับมาถึงตัวนี้ตัวนี้ก็จะ damage สองร้อยสี่สิบอะไรประมาณนี้ทุกคนอ่าแต่ว่าตอนนี้มันจะขาดขาดหน่อยนะครับก็คือถ้าเป็นผมนะผมจะ buff แบบนี้แบบนี้ขวาล่างขวาบนซ้ายล่างซ้ายบนอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่เราต้องดู buff นะครับก็คือไอ้พวกนี้หมดอ่าเนี่ยพวกนี้หมดครับเราต้องรีบ buff ปึ้งนี่เราต้องรีบ buff ให้พวกนี้ครับอ่าแล้วแล้วไอ้ตัวเนี้ยสองร้อยสี่สิบเนี่ยมันจะไม่ได้ buff ของแปดสิบเก้าไงงงปะวะเออน่าจะไม่งงหรอกโอเคเนี่ยพอตัวเนี้ยมันมี stack อยู่นะครับมันก็จะ buff กลับมานี่จากหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับก็จะ buff กลับมาฝั่งนี้ปุ๊บนี่แล้วสองตัวฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น สอง องร้อยสี่สิบ แล้วนะครับทุกคนตอนนี้โอเคแล้วทีเนี้ยเราก็แค่รอให้ buff ฝั่งนี้หมดครับอ่าเนี่ยพอ buff ฝั่งนี้หมดปุ๊บนะครับเราก็ส่งสองร้อยสี่สิบมาป้าบนี่ครับส่งมาให้กับ buff ของเออร์วินฝั่งบนนะครับอ่าข้างบนก็ตอนนี้ stat ตันละเพราะว่าเออร์วินเนี่ย stat พื้นฐานมันอ่าแปดสิบเก้าใช่ไหม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือนี่แหละสองร้อยหกสิบแปดนะครับตอนนี้ stat ตันแล้วเราก็จะส่งกลับมาครับนี่เห็นไหมปึ๊บอ่าพอเราส่ง stat กลับมาตอนนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบแปดครับอ่าอันนี้คือตันและอันนี้คือ buff สมบูรณ์แบบแล้วครับต่อจากนี้ไปเราก็จะทำการ buff กลับไปกลับมากลับไปกลับมาอะไรประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมพอ buff ฝั่งนี้หมดตัวนี้มันยังเหลือไงแล้วก็ปื๊บนี่เห็นไหมอ่าประมาณนี้ครับทุกคนเออผมลืมอธิบายพื้นฐานว่าทุกคนทำไมเราต้องวางแบบว่าเป็นเป็นคู่เป็นคู่อย่างนี้นะครับสาเหตุที่เราวางเป็นคู่นั่นก็คือ buff เออร์วินเนี่ยนะครับคือคือสมมุติผมใช้เออร์วินฝั่งนี้ buff ใช่ไหมอ่าใช้เออร์วินตัวนี้ buff นะตัวที่อยู่ตรงเมาส์เนี่ย buff ปุ๊บ buff เนี่ยจะอยู่ได้สามสิบวิครับทุกคนแต่ทางกลับกันครับ cooldown ตรงนี้เนี่ยมันจะ cooldown หนึ่งนาทีครับเออพอเราใช้เออร์วินสองตัวนะครับซึ่งแต่ละตัว buff ได้สามสิบ cooldown หนึ่งนาทีสองตัวยืนคู่กันก็แสดงว่าเราสามารถมี buff ได้ตลอดนะครับก็คือเป็นหนึ่งนาทีพอดีให้แบบอ่าตัวนี้ใช้อีกตัวก็รอ cooldown แล้วก็มาฝั่งนี้ใช้อะไรประมาณนี้ครับนั่นคือสาเหตุที่เราต้องวางเออร์วินเป็นคู่นะครับทุกคนโอเคผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการสอนวางเออร์วินแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจในวิธีการใช้เออร์วินได้แบบลึกซึ้งแล้วก็หมดเปลือกนะครับผมคิดว่าน่าจะหมดเปลือกจริงๆนะไม่น่าจะมีอะไรที่ ปิดบังแล้วแหละอันเนี้ยเออโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอแถมวิธีการวางหนวดดำให้คุ้มหน่อยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปเออวิธีการวางหนวดดำให้คุ้มนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองผมบอกเลยผมต้องให้เครดิตกับอ่าช่องของฝรั่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับจำไม่ได้ว่าช่องอะไร แต่รูปรูปเหมือนสปอนผมเลยนะรูปคล้ายๆก็อดซิลล่าทุกคนเออรูปโปรไฟล์เขาอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการวางหนวดดำที่คุ้มที่สุดแถมให้ด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนี้โอเคจุดที่เราจะวางหนวดดำนะครับก็คือวัตถุประสงค์ในการวางหนวดดำต้องให้หนวดดำเนี่ยตีโดนแทบทุกตัวนะครับเพื่อที่จะให้มันแบบว่าเดินช้าทุกตัวนะครับอ่ะจุดที่วางหนวดดำของเรานั่นก็คือจุดแรกนะครับสองตัวแรกเราจะวางที่จุดนี้ครับก็คือปรับลาดปรับลาดเนี่ยจะทำให้หนวดดำมันตีออกไปข้างหน้านะครับแล้วก็คือคือมันจะไม่หันไปทางอื่นจะตีข้างหน้าอย่างเดียวนะครับเพื่อให้มอนที่วิ่งลงมาเนี่ยโดนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหนวดดำตัวเนี้ยตีไม่โดนนะครับเราก็ยังมีหนวดดำตัวนี้ซึ่งหันหน้าไปฝั่งนี้ครับปรับ first อยู่นะครับทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันรอดมาจากสองตัวนี้ได้ครับเราก็จะมารับกันตรงนี้ต่อครับนี่อ่ะ ตัวที่ยืนหน้าตรงแบบนี้ก็ปรับ first เหมือนเดิมครับแล้วก็จะมีตัวที่อยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าตัวฝั่งนี้ก็ปรับ last เอ้ยไม่ใช่ดิตัวฝั่งเนี้ยปรับ last เออตัวตัวตรงเนี้ยปรับ last แต่ว่าตัวฝั่งเนี้ยปรับ first นะครับโอเคนะก็ประมาณนี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสี่ตัวนี้น่าจะไม่มีใครรอดไปได้เห็นไหมสมมติไอ้ตัวนี้ตีไม่ทันเดี๋ยวตัวนี้ก็จะหันมาตีนี่ประมาณนี้ประมาณนี้มันหันมาพอดีนะครับก็คือแบบแทบจะโดนทุกตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวกันลื่นอีกตัวหนึ่งครับอ่าประมาณนี้ตัวหนึ่งตรงนี้เราก็ปรับ first นะครับเพื่อให้มันหันได้ทุกตอนทุกทางนะครับเผื่อมีใครขาดเหลือนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอ่าตรงนี้ก็ปรับ first เช่นเดียวกันครับอ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับจุดนี้เลยตรงมุมนี้สาเหตุที่มันต้องเป็นมุมนี้ก็เพราะว่านี่เลยครับเวลาที่เราปรับ first นะครับมันจะหันตามหมดเลยเนี่ยมันจะตีได้ทั้งหมดเลยตรงนี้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 หันได้มามาถึงตรงนี้เลยนะครับทุกคนอ่านี่คือสาเหตุที่เราต้องวางหนวดดำตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หนวดดำตัวสุดท้ายครับตัวที่แปดเราจะมาอยู่ตรงนี้ครับนั่นคือตัวสุดท้ายจริงๆแล้วอันนี้ก็ปรับ first เหมือนกันครับอ่านี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะแถมให้เพราะว่าคลิปมันสั้นเกินไปนะครับสำหรับวิธีการวางหนวดดำเนาะนี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคนะครับนี่เห็นไหมก็ระวังแบบนี้นะครับจะไม่มีตัวไหนที่รอดไปได้เลยนะครับจะมีแบบจะแบบว่าโดนทุกตัวนะครับจะโดนแบบ stun โดน nerf ทุกตัวนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปหรือว่าการ stream ต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละเจอกัน